เด็กหญิงแห่งโค้งศาลพระภูมิ บนทางหลวงชนบทสายหนึ่งในภาคเหนือมีโค้งหักศอกก่อนถึงสะพานเล็กๆใกล้ซากศาลพระภูมิพังๆที่ไม่มีใครกล้าไปยุ่งชาวบ้านแถวนั้นเรียกกันว่าโค้งเด็กนั่งรอ ตำนานเล่าว่าหลายสิบปีก่อนมีเด็กหญิงนักเรียนป .สี่ ขี่จักรยานไปโรงเรียนตอนเช้ามืดเพราะแม่เธอต้องออกไปกรีดยางแต่เช้า โค้งนี้ไม่มีไฟถนนมีเพียงศาลไม้เก่าๆตั้งอยู่ข้างทาง วันหนึ่ง เธอหายไป ชาวบ้านช่วยกันหาพบจักรยานของเธอจมอยู่ในคลองใต้สะพานเสื้อยังติดรอยเลือดแต่ไม่เคยเจอศพ หลังจากนั้นทุกปีจะมีรถล้มที่โค้งนั้นเสมอ โดยเฉพาะช่วงตีสามถึงตีห้า คนขับที่รอดตายเล่าว่า เห็นเด็กหญิงในชุดนักเรียนนั่งกอดเขาอยู่ริมศาลพอขับผ่าน ก็เหมือนมีใครมากระตุกพวงมาลัย มีคนใจกล้าเคยลองจอดรถลงไปตอนตีสามแล้ววางขนมไว้ตรงศาลพร้อมพูดว่า หนูไม่ต้องรอแม่แล้วแม่ให้หนูไปเกิด วันรุ่งขึ้นเขาเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุที่โค้งเดิม มีคนบอกว่าเขาถูกเด็กคนนั้นขอตัวไปเป็นพ่อ เพราะในคืนก่อนเสียชีวิตเขาบอกเพื่อนว่า เมื่อคืนมีเด็กมาเรียกฉันว่าพ่อ ทั้งที่ฉันไม่มีลูก ทุกวันนี้ศาลพังๆนั้นยังอยู่ ใครผ่านตอนดึกอย่ามองเข้าไป ถ้าเห็นเด็กนั่งอยู่เฉยๆอย่าไว้อย่าจอดอย่าทัก